สวัสดีค่ะพบกับบิกกี้มิซูนะคะที่ปรึกษาการขายของสุทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์ค่ะ วันนี้นะคะมากับเจ้าตัวปาเจโร่คันสวยๆ คันนี้นะคะ สีขาวนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นปาเจโร่ จี ที Premium นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามีการตกแต่งอะไรบ้างเพิ่มเติมอะไรบ้างกับคันเท่ๆหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ เริ่มจากด้านบนนะคะ อันนี้นะคะเราได้มีการใส่ตัวหนังสือให้กับลูกค้านะคะ เป็นปาเจโร่สปอร์ตมาให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ส่วนกระจังหน้านะคะ อันนี้เป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ เราสั่งทำสีให้กับลูกค้านะคะ เพราะว่าถ้าเป็นตัวที่เป็น จี ที Premium อะค่ะคือจะเป็นสีโครเมียมอยู่แล้ว แต่อันเนี้ยเราสั่งทำสีนะคะ ในส่วนของข้อตัว C นะคะ อันนี้นะคะก็สั่งทำสีให้เช่นกันนะคะ แล้วก็ถัดลงมาจากด้านนะคะ ชุดแต่งนะคะ จะเป็นชุดแต่งของ Sport Rider M นะคะ เป็นชุดแต่งแบบสเกิร์ตนะคะ ทรงเท่ๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ มีด้านข้างนะคะ ก็คือเป็นสีแดงขีดแบบนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daylight นะคะ ตรงข้างหน้านี่ค่ะ ชุดแต่งแบบนี้สวยๆ เท่ๆ หล่อๆ ไปเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของด้านข้างกันดีกว่าค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างของตัวเจ้าปาเจโร่คันนี้นะคะ บอกก่อนเลยนะคะว่าซุ้มล้อตรงนี้นะคะ เราก็มีการติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะเพราะลูกค้าอยากแต่งแนวแบบเท่ๆลุยๆกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ อันนี้ก็สั่งทำสีเป็นสีดำให้กับลูกค้านะคะ ส่วนหลังคานะคะ เราก็ได้สั่งมีการทำสีนะคะ เป็นแนวแบบอ่า edition edition กันไปเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นกาบข้างนะคะ ของชุดแต่งสเกิร์ตอยู่แล้วนะคะ ก็ติดทั้งสองฝั่งเลยนะคะอ่าแล้วก็ถัดลงมานะคะจากที่จับประตูนะคะ อันนี้เป็นที่จับประตูนะคะ ก็คือว่าเราก็ทำทำสีให้กับลูกค้าเหมือนกันนะคะ แล้วก็ปาเจโร่นะคะเขามีบันไดข้างมาให้อยู่แล้วนะคะ เราได้มีการติดตั้งกันสาดของแท้จากโรงงานให้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบ้ารองมือนะคะ อันนี้เป็นเบ้ารองมือแท้นะคะ เป็นเบ้าแบบอ่า Kevlar นะคะ แต่อันนี้จะเป็นบางแล้วก็เป็นของแท้นะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งมาได้เลยว่าอยากได้เป็นของแท้ชิ้นไหนของแท้นะคะ เราก็จัดให้กับลูกค้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ในส่วนของด้านหลังปาเจโร่นะคะที่แน่นอนเลยค่ะ เราก็ได้มีการสั่งทำสีของสปอยเลอร์สีดำนะคะ แล้วก็ได้มีการติดตั้งนะคะที่จับนะคะไฟท้ายนะคะ แล้วก็มีคำว่าปาเจโร่สปอร์ตนะคะ เป็นแบบไฟให้ด้วยนะคะ แล้วก็ปาเจโร่นะคะจะเป็นประตูท้ายไฟฟ้าให้อยู่แล้วนะคะ จะมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้อยู่แล้วนะคะ ส่วนภายในนะคะ นี้เราก็ได้มีการใส่ถาดท้ายให้นะคะ แล้วก็ได้มีการใส่พรมให้นะคะ หก ดีลูกค้าสามารถเลือกแบบได้เลยนะคะ แล้วก็มีการใส่ที่รองนะคะ ฝาท้ายให้ด้วยนะคะ ในส่วนนี้แล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตด้านหลังนะคะจะเป็นของ Sport Rider M นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกปลายท่อได้นะคะ จะเป็นท่อคู่หรือท่อเหลี่ยมได้นะคะ ในส่วนของปาเจโร่นะคะ ลูกค้าสามารถนะคะเลือกแคมเปญได้นะคะ หรือว่าลูกค้าถ้ามีสิทธิ์ข้าราชการหรือนะคะหรือว่าเป็นลูกค้าเก่าของมิตซูอยู่แล้วนะคะ เรามีส่วนลดพิเศษให้กับลูกค้านะคะและดอกเบี้ยพิเศษนะคะสำหรับในส่วนของปาเจโร่นะคะ วันนี้ปิ๊กก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.